สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมยางหลังมือ2ของรถแทรกเตอร์กันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นยางฮังเอนะคะ ขนาด 13.6-26 ค่ะใส่รถแทรกเตอร์ขนาด 45-51 แรงม้าเนาะ ตัวนี้นะคะก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ยางเสียแค่1ข้างนะคะเราไม่อยากซื้อแบบคู่เนาะ ยางเสียข้างเดียวทางร้านเราก็มีจำหน่าย อันนี้จำหน่ายแบบ1เส้นนะคะ ตัวนี้รหัส 055 นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจแจ้งรหัสกันด้วยนะ 055 ยางฮัง A ขอบ 26 นะคะ ยางหลังใส่รถแทรกเตอร์ 45-51 แรงม้า ตัวนี้ราคาเส้นนี้อยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ รวมส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยเนาะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากที่จะได้เป็นแบบคู่ทางร้านเราก็มีจำหน่ายด้วยเนาะ เดี๋ยวทักไลน์มาพูดคุยสอบถามกันได้เนาะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ 365 วันมาชมสินค้ากันได้เลย พี่ๆท่านใดที่มารับเองหน้าร้านได้ เดี๋ยวทางร้านเราลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ ตัวนี้ไม่ป่าไม่รั่วไม่แตกลายงานนะคะ พร้อมใช้งานเนาะฮังเอขนาด 13.6-26 ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ